สุริยาผู้น่าชัง คนเห็นแก่ตัวจัดย่อมเอาเปรียบคนไม่เลือกหน้าไม่เว้นแม้แต่คู่ครองของตนเอง การกระทำทุกอย่าง ย่อมมีผลไม่เร็วก็ช้า ผลนั้นย่อมเข้ากับเหตุคือการกระทำเสมอ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องดีหรือชั่ว สุริยาเป็นลูกพ่อค้าต่างจังหวัด เธอเป็นลูกหญิงคนที่สามและมีพี่ชายหนึ่งน้องชายหนึ่ง รวมทั้งหมดเธอเป็นหนึ่งในห้าของลูกพ่อแม่ พี่ชายหญิงของเธอไม่มีใครเรียนหนังสือต่อ และแต่งงานไปหมดแล้ว แต่เธอและน้องชายเท่านั้นที่ชอบเรียน แต่น้องชายนั้นพอเรียนจบม หก ก็เลิกเรียน หันมาจับเรื่องเที่ยวทั้งกลางวัน กลางคืน พ่อแม่ก็ตามใจ ให้เงินลูกทุกครั้งที่ขอ พอพ่อแม่เผลอก็ยังขโมยเพิ่มเติมอีก หนักเข้าก็ขโมยของพ่อแม่ ไม่พอเกิดไปขโมยของคนอื่นเข้าอีก จนไม่มีใครไว้ใจ ส่วนสุริยาเมื่อจบม หกแล้ว ได้ขออนุญาตพ่อแม่ไปเรียนต่อที่กรุงเทพ พ่อแม่ไม่อยากให้ไป แต่ก็ต้องยอม เพราะเธอขู่พ่อแม่ว่า ถ้าไม่ให้ไป เธอจะตามผู้ชายไปจากบ้าน ที่กรุงเทพ เธอเรียนอยู่ในโรงเรียนราษฎร์ที่ใหญ่แห่งหนึ่ง ซึ่งมีทั้งนักเรียนทั้งชายทั้งหญิง แต่แยกเรียน เธอพักอยู่ที่หอพัก ไม่ยอมพักบ้านพี่สาว ซึ่งย้ายเข้ามาอยู่ในกรุงเทพเหมือนกัน การแต่งตัวของเธอ การใช้จ่ายของเธอเป็นไปอย่างที่นักเรียนน้อยคนนักที่จะได้มีอย่างเธอ เพราะเธอได้ค่าใช้จ่ายเดือนละหลายพันบาท ค่าเล่าเรียน ค่าหนังสือ ค่าหอพักต่างหาก พ่อแม่เป็นผู้ส่งให้ด้วยความภาคภูมิใจในลูกหญิงของตน เธอเรียนอยู่สี่ปีก็สอบได้ชั้นเตรียมปีที่สอง ซึ่งนำมาซึ่งความปีติยินดีแก่พ่อแม่เป็นอันมาก ถึงกับนั่งที่ไหนเป็นคุยที่นั่น ถึงกับนั่งที่ไหนเป็นคุยที่นั่นถึงเรื่องของลูกตัวสอบได้ และเธอก็กลับบ้านไม่เรียนต่อ เพราะสอบเข้าอะไรไม่ได้ เธอบอกกับคนอื่นว่าไม่อยากเรียนต่อ เรียนแล้วก็ไม่รู้จะเอาไปทำอะไร เรียนเท่านี้ก็รู้มากแล้ว กิจวัตรของเธอเมื่ออยู่บ้านคือแต่งตัว แล้วไปบ้านนั้นร้านนี้ คุยนิดๆหน่อยๆ ทำซื้อของจุกจิกนิดหน่อย แต่บ่อยๆเธอไม่ยอมซื้อขายอะไรช่วยพ่อแม่เลย เธอบอกว่า เธอไม่ได้เรียนเพื่อค้าขาย เธอไม่สนใจในเรื่องการครัว หรือความสะอาดสกปรกของร้าน เธอบอกว่าเธอไม่ได้เรียนมาเพื่อเป็นแม่ครัวให้มือเปื้อน หรือมือด้าน หรือให้เล็บทาสีไม่ได้ เรื่องการปฏิสันถานกับลูกค้าของร้านกับญาติพี่น้องแถบนั้น เธอไม่สนใจ เธอปั้นปึ่งแสดงตนว่าเป็นชาวกรุง สูงกว่าคนเหล่านั้น เธอบอกว่าเธอไม่ได้เรียนมาเพื่อมาเป็นบ้านนอกจี้ตาไม่กระพริบ เรื่องการยอมอ่อนข้อให้พ่อแม่พี่น้อง เธอไม่มีให้ เธอบอกว่าเธอเรียนมาไม่ใช่เพื่อยอมลงให้ใคร เรื่องการบุญการกุศล เรื่องการวัด การพระศาสนา เรื่องศีลธรรมจรรยา เธอไม่ได้สนใจ เธอบอกว่าเธอเรียนมาไม่ใช่เพื่อเป็นคนโบราณคร่ำครึ เป็นคนสมัยหิน เธอจะไม่ยอมพูดเลยกับชายหนุ่มที่ยากจน หรือแต่งตัวไม่ทันสมัยเธอจะพูดน้อย กับผู้ชายที่ร่ำรวย เธอจะพูดมาก พร้อมทั้งมีจริตจะก้านกับพวกข้าราชการทั่วไป เธออยากคุย อยากเที่ยวกับพวกข้าราชการ เธอเป็นต้องทำตามอยาก พ่อแม่ห้ามก็ไม่ฟัง พ่อแม่ตักเตือนก็ไม่เชื่อ เธอบอกว่าเธอเรียนมาเพื่อเป็นตัวของตัวเอง เธอเป็นคนมือแข็ง ไม่ค่อยยอมไหว้ใครง่ายๆ แม้แต่ภิกษุสามเณร แต่เธอจะไหว้อย่างงาม แก่ข้าราชการทั้งแก่ทั้งหนุ่ม เธอบอกว่าเธอเรียนมาไม่ใช่เพื่อมาไหว้ชาววัด มีคนแนะนำบ้าง ชักชวนบ้าง ให้เธอไปทำงานในวงการรัฐบาล เธอถามว่าได้เงินเดือนเท่าไหร่ เมื่อทราบแล้วเธอก็บอกว่า เธอไม่ได้เรียนมาเพื่อหาเงินเดือน เดือนละค่ากระโปรงตัวเดียวก็ไม่พอ แม้อย่างนี้ เธอก็มีผู้ชายสนใจเธอมากราย เธอติดต่อกับคนนี้แล้วเลิก ไปติดต่อกับคนโน้นแล้วก็เลิก ไปติดต่อกับคนใหม่อีกต่อๆไป จนสุดท้าย ได้ไปพบข้าราชการชั้นผู้น้อยคนหนึ่งมีฐานะยากจน แต่เคยเรียนในโรงเรียนเดียวกันกับเธอเมื่ออยู่ที่กรุงเทพ เธอสนใจกับข้าราชการผู้นี้อย่างเปิดเผย ข้าราชการผู้นี้เดิมก็ไม่ได้สนใจสุริยาเท่าไรนักแต่เพื่อนข้าราชการด้วยกัน มักพูดเข้าหูเสมอว่า สุริยานั้นใครจีบไม่ติดเอาชนะยาก เขาจึงอยากลองเอาชนะบ้าง เพราะเป็นนิสัยของผู้ชายอย่างหนึ่งที่ชอบเอาชนะคู่แข่งขันในเรื่องผู้หญิง โดยไม่ได้คิดให้ยาวออกไปอีกว่า ชนะแล้วได้อะไร จะเกิดผลดีร้ายอย่างไรต่อไป ตนพร้อมแล้วหรือที่จะรับรองความชนะ คือการมีครอบครัว เมื่อข้าราชการคนนั้นย้ายเข้ากรุงเทพเธอก็ยังติดต่อกับเขาบางครั้งเธอก็แอบเข้ากรุงเทพไปพบกับเขา แต่ข้าราชการคนนี้เป็นคนไม่ใช่นักฉวยโอกาส เป็นคนมีศีลธรรม เธอจึงไม่มีอันตรายอะไร พ่อแม่ของเธอเห็นว่าเรื่องจะไปกันใหญ่ จึงได้ยกเธอให้ลูกอาเสียคนหนึ่ง ซึ่งเคยติดต่อกับเธอมาก่อนแล้ว และเธอเลิกลาไปเอง พอเขาส่งคนมาพูดจาสู่ขอพ่อแม่ของเธอก็ตกลง สุริยาตกใจมากเมื่อรู้อย่างนั้น เธอไม่คำนึงถึงว่าผลเสียหายจะเกิดแก่พ่อแม่อย่างไร พ่อแม่จะเสียใจอย่างไร เธอต้องทำตามใจของเธอ ดังนั้นเธอจึงแอบหนีเข้ากรุงเทพ แล้วก็เลยไปอยู่กับข้าราชการคนนั้น แม้ว่าเขาจะชี้แจงว่าเขายากจน และแสดงผลได้ผลเสียอย่างไรแก่เธอ เพื่อให้เธอกลับบ้าน เธอก็ไม่ยอมกลับและขู่ว่า ถ้าไม่ให้อยู่ด้วยจะฆ่าตัวตาย ในที่สุดก็ต้องเลยตามเลย พอทางบ้านของเธอรู้เรื่องนี้เข้า พ่อจึงได้สั่งตัดเธอออกจากกองมรดกทันที สุริยาแม้ว่าจะอยู่ในฐานะอย่างนี้ เธอก็ยังเป็นสุริยาคนเก่า เธอไม่ยอมเข้าครัว ผัวต้องเข้าด้วยเธอจึงจะเข้าไปจ่ายกับข้าวที่ตลาดก็เช่นเดียวกัน ผัวต้องไปจ่ายด้วย การถูพื้นบ้านเธอก็ต้องให้ผัวช่วยทำด้วย แม้แต่การกางมุ้งปูที่นอนผัวก็ต้องกางให้นอน เธออ้างว่าเธอไม่เคยทำ ไม่เคยลำบาก การที่หนีตามเข้ามานั้นเธอได้สละชื่อเสียงทรัพย์สมบัติ ได้ใช้ความเสียสละอันยิ่งใหญ่เพื่อเขา ขอให้เขาเห็นใจเธอบ้าง แต่ที่เธอวิ่งตามเข้ามาด้วยอารมณ์วู่วามนั้นเธอไม่พูด ด้วยความเอาแต่ใจตนเองนั้น เธอไม่พูดด้วยการแกล้งพ่อแกล้งแม่นั้นเธอไม่พูด ด้วยหาทางที่จะให้ผัวต้องอยู่ใต้อำนาจของตัวนั้นเธอไม่พูด และด้วยความเห็นแก่ตัวนั้นเธอไม่พูด ผัวไม่อยากขัดใจก็ยอมอย่างเสียไม่ได้ และพยายามปิดบังไม่ให้ใครรู้เรื่องหุงข้าวให้เมียกิน กางมุ้งให้เมียนอนเป็นต้น เพราะไม่มีผู้ชายที่ไหนเขาทำให้เมียอย่างนี้ พออยู่ด้วยกันเพียงสองเดือนแรก สุริยาเริ่มบ่นถึงบ้านพักว่าคับแคบ ทั้งๆ ทที่เสียค่าเช่าเดือนละสามร้อยบาท บ่นเรื่องการเงิน ทั้งๆ ทที่ผัวมีรายได้เดือนละไม่ถึงพันบาท ตนเองก็ไม่ได้ทำงาน ซ้ำสมบัติก็แทบจะไม่มีติดตัวมาจากบ้าน ทั้งๆ ทที่ผัวต้องเริ่มเป็นหนี้เขาแล้ว นาฬิกาข้อมือก็ไม่มีแล้ว เธอก็ไม่เห็นใจ เธอบ่นว่าเธอไม่เคยอยู่บ้านเล็กๆอย่างนี้ ไม่เคยกินอดๆอยากๆอย่างนี้ และไม่เคยลำบาก และไม่ค่อยอะไรๆอีกหลายอย่าง หลายประการอย่างนี้ ผัวก็พูดปลอบว่า เมื่อเธอได้ทำงานอีกคนหนึ่งแล้ว การเงินคงจะดีขึ้น และบอกให้เธอระงับความเคยชินจากนิสัยเดิมเสียบ้าง เดี๋ยวนี้เธอไม่ใช่คนร่ำรวยแล้ว ตอนแรกก็ได้ผล แต่พอเข้าเดือนที่สามเท่านั้น ก็บังเกิดผลคือไม่ได้ผล แถมถูกด่าถูกว่าอย่างสาเสียเทเสีย ผัวก็ต้องเงียบไม่กล้าพูดมาก เพราะอายชาวบ้านใกล้เรือนเคียง ซึ่งยิ่งทำให้เธอกำเริบยิ่งขึ้น เพราะนึกว่าผัวกลัว แต่ความจริงนั้นผัวเป็นคนดี แม้ว่าจะยากจนไร้พ่อแม่ มีแต่พี่สาว แต่ก็เคยได้รับการอบรมมาอย่างดี เหล่ากอไม่เคยทะเลาะวิวาท ด่าตบตีกันในระหว่างผัวเมีย ผัวจึงไม่ทำ เธอแสดงฤทธิ์รุนแรงยิ่งขึ้นทุกที เวลาโกรธ ทะเลาะกัน เมื่อมีอะไรอยู่ในมือ หรือใกล้มือไม่ว่าจะเป็นมีด หรือไม้ หรือถ้วยชาม เธอใช้ไล่แทง ไล่ฟัน ไล่ตี หรือปาผัวทันที เธอไม่ถูกกับเพื่อนบ้านทุกแห่งที่เธออยู่ใกล้ เพราะเธอพูดก้าวร้าวด่าว่าเขา เช่นเมื่อเธอด่าผัวนั้น ผัวห้ามว่าอย่าด่าดังนัก หนวกหูชาวบ้านเขา เธอกลับแผดเสียงตะโกนด่าว่าชาวบ้านใกล้ หรือเรือนเคียงว่า จะด่า ใครจะมาว่า ไม่ได้ไปด่าบนหัวใคร ชั่วระยะเวลาที่อยู่ด้วยกันสองปีนั้น ผัวต้องย้ายบ้านถึงสิบเอ็ดครั้ง เพราะอายชาวบ้านเขา บางครั้งไปถูกเพื่อนบ้านที่ปากจัดเข้า ก็เกิดด่ากันเอตโร เป็นที่เอิกกระเริก เป็นที่น่าอับอายอย่างยิ่ง ผัวจึงต้องหนีไปเช่าบ้านอยู่ที่อื่นอีก ต่อมาสุริยาแทนที่จะทำให้ภาวะในครอบครัวดีขึ้น กลับได้ทำให้วุ่นยิ่งขึ้น เธอมีเรื่องด่าผัวทุกวัน วันไหนไม่ได้ด่าคงจะอึดอัดใจตาย ผัวกลับจากทำงานช้าเพียงห้านาที เธอก็ด่า หุงข้าวแฉะก็ด่า หุงข้าวสวยไปก็ด่า ทำกับข้าวไม่ดีก็ด่า กางมุ้งยุ่งเข้าก็ด่า เช็ดห้องไม่สะอาดก็ด่า เพื่อนของผัวมาบ้านครั้งแรก เธอก็ไม่แสดงอาการยินดีต้อนรับ จะทำตึงๆ หรือพูดกระทบ ถ้าเพื่อนมาครั้งที่สอง เธอจะว่ากระทบแกมด่า ถ้ายังขืนมาเป็นครั้งที่สาม คราวนี้ได้เรื่อง ตกลงที่บ้านเธอไร้เพื่อน ไร้ญาติจึงว้าเหว เธอก็นำมาเป็นเรื่องด่าผัวอีก ตามปกติผัวมักจะไปบ้านต่างจังหวัดเสมอ เพราะมีพี่สาวยังเป็นโสดอยู่คนหนึ่ง ซึ่งเป็นผู้เลี้ยงดูเข้ามาตั้งแต่พ่อแม่เสีย เมื่อผัวจะไป สุริยาไม่ยอมให้ไปทุกครั้ง เธอจะแกล้งด้วยนำเครื่องแต่งตัวของผัวไปแช่น้ำ พร้อมทั้งปากก็ด่ากำกับแถมไปด้วย เธอมักไม่ยอมทำงานพิเศษนอกเวลาซึ่งมีรายได้ดี ต้องผัวพาไปส่งเธอจึงไป และเธอมักชวนผัวหยุดงานเสมอ เพราะเธอเกียจคร้านไม่อยากไปทำงาน เลยพยายามบังคับให้ผัวเกียจคร้านอย่างตัวไปด้วย เธอมีลูกหญิงคนหนึ่ง เธอก็เคี่ยนตีจนเพื่อนบ้านต้องนำไปเลี้ยงให้ เด็กเลยติดเขา เลยตกลงจ้างให้เขาเลี้ยง เธอบอกว่าเธอไม่ชอบ ใครจะเอาไปไหนก็เอาไป ที่ข้างบ้านมีลูกแมว ที่คนเอามาปล่อยอยู่สองตัว ผัวเห็นว่าเศษอาหารเหลือทิ้งเปล่าๆ จึงนำไปให้แมว เธอรู้เข้าก็ด่า ต่อมาก็รีบนำเศษอาหารไปเททิ้งน้ำ ไม่ให้แมวกิน เธอบอกว่าให้มันกินทำไมกัน ร้องหนวกหูจะตายไป การด่าของสุริยาไม่ใช่ด่าแค่ตัว ก่นเอาโคตรเหง้าพ่อแม่ของผัวมาด่าจนหมด แม้ผัวจะขอร้องว่า จะด่าก็ด่าแต่ตัวเขา เขาไม่ว่า อย่าไปเอานำบรรพบุรุษของเขามาด่า เพราะท่านไม่รู้เรื่องด้วย และเป็นผู้ที่มีบุญคุณต่อเขา เธอก็ไม่ฟัง กลับด่าหนักยิ่งขึ้นอีก แต่ที่ผัวรู้สึกเจ็บใจมากอีกเรื่องหนึ่งก็คือ เธอบ่นเสมอว่าคิดถึงคู่รักเก่า ถ้าเธอได้กับคู่รักเก่าเธอคงไม่ลำบากอย่างนี้ ข้อนี้ทำให้ผัวช้ำใจมาก เพราะผัวถือว่าเป็นการดูหมิ่นเกียรติของลูกผู้ชาย และคู่รักเก่าของเธอทั้งสองคนนั้น เขาก็แต่งงานไปหมดแล้ว วันหนึ่ง ทั้งคู่ได้ไปส่งเพื่อนซึ่งเป็นทหาร และจะเดินทางไปเกาหลีที่ท่าเรือ ผัวได้เห็นเพื่อนคุยจูจีกับแม่ของเขา แทบจะไม่ยอมห่าง แม่ของเขาก็จับมือลูกชายไว้เสมอ ภาพนี้ทำให้ผัวสะท้อนใจ คิดถึงตัวว่า ตัวมีลูกเมียทั้งที ก็คุ้มพ่อแม่ไม่ได้ ปล่อยให้เมียดึงลงมาเหยียบย่ำด่าว่าอย่างแหลกลาน ตั้งแต่วันนั้นมา ผัวก็เป็นคนประหยัดคำพูดยิ่งไปกว่าเก่าอีก อีกเกือบสองปีผ่านไป วันหนึ่ง ผัวกลับบ้านผิดเวลามาก เพราะพี่สาวมาจากต่างจังหวัด และไปที่สำนักงานของเขา ขอร้องให้เขาพาไปซื้อของ ที่ร้านหนึ่ง ซึ่งพี่ได้พบในหน้าหนังสือพิมพ์ แต่ไม่รู้จักร้าน เขาได้ชวนพี่สาวมาที่บ้านด้วย แต่พอย่างเข้าประตูบ้านเท่านั้น พี่สาวก็ต้องปิดหน้าร้องไห้ รีบกลับบ้านต่างจังหวัดตั้งแต่เย็นวันนั้นเลยทันที เพราะถูกสุริยาตะโกนด่าเอาซึ่งซึ่งหน้า แถมด่าไปถึงบรรพบุรุษของผัวด้วย วันนั้นผัวไม่กินข้าวเย็น ไม่พูดอะไร รุ่งขึ้นไปทำงาน แล้วก็เลยไปบ้านต่างจังหวัด ไปหาพี่สาว พอพี่สาวเห็นน้องชายมาถึงก็ร้องไห้ แต่ไม่พูดว่ากระไร น้องชายรู้ จึงเข้าไปกราบขอโทษพี่สาว แล้วบอกว่า ตนตัดสินใจแล้วที่จะหย่ากับสุริยา เพราะมารู้สึกว่าคนนั้นเลวมาก มีเมียทั้งที คุ้มพ่อคุ้มแม่ไม่ได้ คุ้มพี่สาวซึ่งเป็นเหมือนแม่คนที่สองก็ยังไม่ได้ พี่สาวจึงบอกว่า คิดดูให้ดี เพราะมีลูกด้วยกันแล้ว จะหย่าก็ขอให้คิดถึงเด็กบ้าง น้องชายบอกว่าจะเอาลูกมาให้พี่สาวเป็นคนเลี้ยง เพราะสุริยาไม่ชอบลูก ให้ไปอยู่กับสุริยาก็ต้องถูกเฆี่ยนตีทรมานตายเปล่า ในที่สุดก็เลิกกัน สุริยาไม่แยแสกับลูกเลย เธอขอย้ายตัวเองไปอยู่ที่จังหวัดบ้านเกิด มีผู้ถามผัวว่าไฉนจึงทนอยู่ได้จนหลายปี น่าจะเลิกกันมาตั้งนานแล้ว ผัวตอบว่า ไม่อยากให้พ่อตาแม่ยายต้องอับอาย เพราะลูกเขยฟ้องหย่าลูกสาว ซึ่งหอบผ้าวิ่งตามเข้าไป สุริยากลับเป็นสาวใหม่ แต่งตัวใหม่ และกลับไปหาคู่รักซึ่งแต่งงานไปแล้ว แต่คู่นี้คนนี้ไม่เล่นด้วย แม้ว่าเธอจะพูด สารภาพว่าเป็นความผิดพลาดของเธอที่เห็นผิดเป็นชอบ แต่เธอผู้ผิดไปแล้วก็ขอโอกาสแก้ตัวบ้าง เมื่อคนนี้ไม่สำเร็จ สุริยาก็หันไปหาอีกคนหนึ่งซึ่งแต่งงานแล้วเหมือนกัน เธอพยายามทุกอย่างที่จะให้คู่รักเก่ากลับมาเป็นของเธอให้ได้ ผลสุดท้ายก็สำเร็จ เขาเลิกกับเมียเก่ากลับมาอยู่กินกับเธอ เธอเลยลาออกจากงาน แต่อยู่ด้วยกันไม่ถึงปีก็เกิดเรื่อง คือตามธรรมเนียมคนจีนนั้น เมียไม่มีหน้าที่เก็บเงิน การเก็บเงินทั้งหมดอยู่ที่ผัว สุริยาเมื่อไม่มีโอกาสเก็บเงินเหมือนเช่นเคยกับผัวเก่า ก็ไม่ชอบใจ เริ่มระหองระแหงกันในที่สุดก็เลิกกันอีก พร้อมด้วยการเจ็บตัวของเธอ เพราะเธอไปด่าพ่อแม่เขา ทั้งๆ ทที่เธออยู่ที่บ้านเขา ผัว พี่ๆ น้องๆของผัวจึงรุมซ้อมเธอ จนเธอต้องหนีมาอยู่บ้านของพ่อแม่ และคอยให้ผัวมาง้อ เขาก็ไม่มา แถมยังไปคืนดีกับเมียเก่าเสียอีก ต่อมาสุริยาได้แต่งงานกับข้าราชการแก่ พ่อม่ายเมียตาย เป็นข้าราชการชั้นโทสูงกว่าผัวเก่า แต่อยู่ด้วยกันได้ไม่ถึงปีอีกเหมือนกัน ต้องเลิกกัน เพราะเธอปากจัดไปด่าพ่อแม่ของเขา เขาจึงเชิญออกจากบ้าน เดี๋ยวนี้สุริยาเธอสบายแล้ว เธอได้ผัวใหม่แล้ว ผัวใหม่คนนี้เป็นนักมวย ไม่ทำงานอะไรทั้งนั้น นอกจากต่อยมวยกับเตะเมีย สุริยาด่าคำ เธอก็ถูกเตะทีนึง เธอด่าอีกครั้ง คราวนี้ถูกทั้งเข่าทั้งหมัด ถ้ายังขืนด่าอีก คราวนี้ เธอจะต้องได้ริมรสทั้งหมัดทั้งศอกทั้งเข่า ทั้งเท้า พร้อมองค์สี่ทีเดียว แถมด้วยการด่าอย่างมโหฬารของพ่อนักมวยเอาอีกด้วย เธอด่าเขาครั้งไร ตัวเธอน่วมทุกครั้ง แต่เธอก็ยังอยู่กับเขาได้ไม่ยอมหย่า บางคราวเธอหนีไปบ้าน พ่อนักมวยเอกก็ไปตามเตะต่อยถึงบ้านพ่อตาแม่ยาย ลากตัวเธอกลับไปบ้านของเขา แต่เธอก็ไม่ยอมเลิกจากเขา พ่อแม่พยายามบอกให้เธอเลิกกับเขา เธอก็ไม่เลิก ผัวนักมวยของเธอรู้ว่าพ่อตาแม่ยายพยายามอย่างนี้ ก็ไปด่าว่าท้าทายต่อพ่อตาถึงหน้าบ้าน ด่าถึงพ่อแม่บรรพบุรุษ ของพ่อตาทีเดียว พ่อตาจึงบอกให้ตำรวจจับ แต่แล้วสุริยาก็มาร้องไห้อ้อนวอนพ่อไม่ให้ดำเนินคดีแก่ผัวคนนี้ ผัวเธอไม่มีเงินใช้ ก็ทุบตีด่าเธอ ให้เธอไปขอเงินพ่อตาแม่ยาย เธอก็ไปขอมาให้ เธอทำกับข้าวไม่อร่อย เขาก็ด่าก็ตบ เธอกางมุ้งยุงเข้ามุ้งเขาก็ทั้งด่าทั้งเตะ เธอถูพื้นไม่ขึ้นเงา เขาก็ด่าและกดหัวเธอโขกไปกับพื้น เธออยากจะเลี้ยงแมวเลี้ยงหมา เขาก็ด่า และไล่เตะ แต่เธอยังอยู่กับเขา ไม่ยอมเลิกกับเขา นี่แหละชีวิตของสุริยาผู้น่าชัง ครอบครัวใดถ้าผัวเมียทะเลาะวิวาทกัน ด่าสาปแช่งกันเป็นประจำแล้ว ครอบครัวนั้นต่อไปอาจไม่มีผ้านุ่งห่อหุ้มร่างกาย การเลี้ยงลูกนี้ใครๆก็เลี้ยงได้ แต่จะเลี้ยงให้ได้ดีนั้นทำยาก การตื่นลูกเหอลูกไม่เป็นประโยชน์อะไร ชวนให้คนอื่นเข้าหมั่นไส้ ทำให้ลูกเหลิงได้ใจ และกลายเป็นคนเสียคน คนที่มีความรู้ดีนั้นไม่จำเป็นต้องมีความคิดดีทุกคนไป แต่ว่ามีโอกาสที่จะเป็นคนคิดดีได้มากกว่าคนด้อยความรู้เท่านั้น ความเกียจคร้านเป็นศัตรูที่มาในรูปของมิตร ใครเชื่อสนิทคนนั้นก็วอดวาย ความรู้จักประมาณตัวนั้นเป็นของดี อำนวยความสุขสบายแก่ตัว ความดูหมิ่นกันและกันของสามีภรรยา เป็นการนำความเสื่อมมาให้แก่ครอบครัว